ไปบันทึกประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่ง ผมต้องบอกเลยว่าแน่นอนตลาดสุดชิคตลาดต้องบอกเลยว่า ยกเรื่องราวของสิ่งที่เจ๋งที่สุดในโลกก็ว่าได้ ได้มารวมที่นี่ก็คือตลาดรถไฟของเราศรีนครินทร์นี่เองนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นไฮไลท์นะฮะไม่ว่าจะเป็นนะฮะวันนี้เนี่ยบางคนอาจจะดูแบบเฮ้ยอะไรยังไง แต่วันนี้หมอโดมมาด้วยพี่โดมพี่หมอสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับพี่หมอมาด้วยนะฮะวันนี้แท็กมาด้วยป่ะฮะเอาถ่ายรายการด้วยแน่นอน <laughs> เอาละฮะตอนนี้ด้านบนที่คุณเห็นเนี่ยใน stand นะฮะเรียกได้ว่าเป็นงานแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกนะฮะที่มีเจ้าสกูตเตอร์เนี่ยขึ้นมาบนเสาเนี่ยด้านบนเนี่ยก็เป็น เขาเรียกว่าจีบสะบัดโคมไฟจีบสะบัดเนี่ยในปีประมาณ 50 นั่นคือสิ่งที่เป็นเสาแล้วก็เรื่องราวของจีบสะบัดที่เกิดขึ้น บางอันก็จะเป็นอีเมลนะฮะที่แน่นอนก็คือจากอังกฤษสมัยก่อน และได้ถูกถ่ายทอดโคมไฟและหลอดไฟแล้วก็ฉายมาที่เจ้าสกูตเตอร์ในแต่ละซีรีส์ทั้งหมดมี 2 4 6 8 10 คัน นั่นคือ 10 อสุรเทพที่เกิดขึ้น วันนี้เนี่ยเรื่องราวของการฉายแสง เรื่องราวของการเดินทางไม่ใช่ว่าเรื่องของภาพ วันนี้ถูกบันทึกแล้วสำหรับเรื่องราวของสิ่งที่เป็นที่สุดในประเทศไทย ที่สุดในสยามประเทศที่เกิดขึ้นวันนี้ผมเองก็จุดโจบาน้ำมันออยที่ไม่เคยใครใครก็ ดีใจอ่ะดีใจมากเหมือนเรากลับบ้านเก่าเรากลับเหมือนสมัยเราย้อนไปสมัยเรียนม.3 โอ้โหไปซื้อแลมเบต้า 8,000 บาทโอ้โหมาคิดมันคือสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจคิดถึงช่างคนหนึ่งลุงผินที่คอยขยับแว่นแล้วดูอันนี้ไปได้แล้วนะ เรื่องราวของสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือมิตรภาพที่เกิดขึ้นและผมเชื่ออย่างยิ่งว่าทุกคนโตมาจากสกูตเตอร์สกูตเตอร์คือก้าวแรกในชีวิต นอกคันแรกก็คือลาเล่คันที่2ก็คือเจ้าแลมเบต้านั่นคือการก้าวเดินทางซึ่ง วันนี้เนี่ยเจ้าสกูตเตอร์เนี่ยที่มีนามว่าแลมเบต้าวันนี้เนี่ยราคาของมันเนี่ยในวัยเยาว์เนี่ยอาจจะเป็นแค่เป็นรถที่ส่งสาวน้อยจากมหาลัยหรือว่ากำลังจะบรรทุกสิ่งของไปส่งขายของ ร้านค้าร้านโชห่วยร้านทุกร้านที่เกิดขึ้นแต่วันนี้เจ้าสกูตเตอร์เนี่ย